สวัสดีครับนะครับพบกับผมเซอร์เบิร์นแล้วนะครับลูกค้านะวันนี้นะครับผมมีนะฮะรถนะครับครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะลูกค้าแบรนด์หลักทั้งคู่นะฮะและที่สำคัญตัวท็อปทั้งคู่เลยและที่สำคัญใหญ่ชนใหญ่นั่นเองนะครับลูกค้าสำหรับ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะครับสำหรับ Fortuner นะครับหน้า Legender และนะฮะ Isuzu มิว เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับตัวท็อปทั้งคู่เลยนะฮะที่สำคัญขับสี่ทั้งคู่ด้วยนะแต่ไม่เป็น full time นะเดี๋ยวเราจะดูรายละเอียดของแต่ละคันนะลูกค้าว่ารายละเอียดของแต่ละคันเป็นยังไงกันบ้างและมีอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับผมนะ มาเริ่มกันที่คันแรกกันเลยลูกค้าสำหรับ Isuzu มิว เอ็กซ์ นะลูกค้า สามจุดศูนย์ Ultimate นะลูกค้า โฟร์ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น ลูกค้ามากับราคาค่าตัวเพียงแค่ หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้า ตัวรถเป็นสีดำแบบนี้เลยลูกค้านะครับพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime นะกระจังหน้าแบบออกโครเมียมหน่อยลูกค้าแต่ว่ามันออกสีเทานะครับนะเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ สี่ จุดลูกค้ามีไฟตัดหมอกมาให้ครบเลยล้อแม็กนะครับขอบ ยี่สิบ ปัดหน้าเทาแบบนี้เลยลูกค้านะครับมาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์สวยๆเลย ตัวช่วงล่างนะครับ ลูกค้าสวยๆเลย นะครับ เดิมๆเลย นะครับนะช่วงล่างนะครับบันไดข้างมีให้นะลูกค้านะ สวยๆเลยกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับผมนะพร้อมไฟเลี้ยวในตัวมาให้นะครับมือเปิดประตูสีเดียวกับตัวรถนะครับนะเป็น smart keyless แล้วเรียบร้อยนะ ด้านในนะครับ ได้เบาะหนังสีน้ำตาลปรับไฟฟ้าคู่หน้าสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับ ตัวโครงสร้างรถนะครับ เดิมๆเลย นะครับ ขออนุญาตขอโทษนะครับลูกค้าวันนี้แสงมันย้อนนะครับนะเป็นไงครับ mark หัวน็อตอยู่ครบๆเลยลูกค้า นะครับนะคันนี้ผมเคยรีวิวเต็มไปแล้วนะครับเดี่ยวๆนะลูกค้าแต่ว่าวันนี้ขอแบบใหญ่ชนใหญ่กันหน่อยนะลูกค้านะจะได้รู้เลยว่าใครมันแน่กว่ากันนะครับนะ สภาพโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับผม multifunction นะลูกค้า cruise control มีให้ครบเลยนะ paddle shift มีให้นะลูกค้าคันนี้เลขไมล์เก้าหมื่นจอกลาง touch screen มาครับสวยๆเลยนะครับนะ ในส่วนของหัวน็อตนะครับเดิมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขลูกค้าสติกเกอร์ลมยางอยู่ครบนะสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบเลยคันนี้ได้รับการดูแลนะครับจากบีควิกมาให้นะครับ mark จากโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้เลยลูกค้า สภาพสวยๆเลยนะครับ มิว เอ็กซ์ ผมบอกเลยว่า มิว เอ็กซ์ นะครับย่านมีนบุรีนะครับผมบอกเลยว่าไม่กลัวใครแน่นอนนะครับด้านหลังนะครับได้เบาะหนังสีน้ำตาลเช่นกันนะลูกค้านะพร้อมนะฮะ ช่องชาร์จไฟแบบ เอ ซี หนึ่งช่องนะครับ ยู เอส บี แบบสองช่องแบบนี้เลย นะครับนะตัวหัวน็อตเช่นเคยครับผมนะไม่เคยแกะไม่เคยไขเลย นะครับแต้มหัวน็อตโรงงานยังอยู่เลยครับลูกค้าสวยๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะลูกค้านะ ตัวโครงสร้างนะครับเกรด A นะครับรับประกันโครงสร้างเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะลูกค้าใครที่กำลังมองหาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับนะสำหรับ Isuzu มิว เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ คันนี้นะลูกค้านะสวยๆเลยนะครับนะ ช่วงล่างเดิมๆเลยลูกค้าด้านหลังด้านหน้านะครับนะใครที่มองหาอยู่นะครับนะไม่ควรพลาดเลย ด้านหลังนะครับนะสติกเกอร์อีซูซุอยู่ครบนะครับตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยไฟท้ายนะครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับสติกเกอร์ มิว เอ็กซ์ อยู่ครบนะลูกค้า โฟร์ ดับเบิลยู ดี อยู่ครบนะครับมีไฟถอยมาให้นะมีกล้องถอยหลังมาให้นะจากโรงงานเลยและที่สำคัญคันนี้ด้านหลังนะครับมีเบรกและมีเซ็นเซอร์หลังให้ถึงสี่จุดเลยนะครับมาพร้อมกับ ฝาท้ายไฟฟ้านะลูกค้า สวยๆเลยนะครับ เป็นไงครับ ไม่มีเสียงแปลกปลอมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ลูกค้าหัวน็อตเดิมๆนะครับ จากโรงงานนะครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ขอโทษลูกค้านะครับพอดีมันย้อนแสงนะลูกค้านะ อาจจะเห็นไม่ชัดเจนนะ ผมพยายามหลบให้นะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะลูกค้าสำหรับ Isuzu MU-X นะฮะ สามจุดศูนย์ Ultimate นะลูกค้าสีดำสภาพสวยๆแบบนี้นะครับนะ รับประกันโครงสร้างเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมนะ มาพร้อมกับ warranty นะครับ หลังการขายให้ถึง สอง ปี สองหมื่น โล ลูกค้าพร้อมกับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับ เอาไปเลยนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้วันรับรถนะลูกค้าไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ลูกค้า รอบต่อไปลูกค้าจะเปลี่ยนได้อย่างสบายใจเลยนะครับผมนะ ไม่ต้องกังวลเลยว่ารถเรานะครับ เปลี่ยนมันนี้มาให้พี่ไหมไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วที่สำคัญผมพาดูลูกค้าให้ลูกค้าดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ นะหัวน็อตเดิมๆเลยลูกค้านะครับ mark จากโรงงานอยู่ครบติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะครับ สวยๆเลยนะ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะสำหรับ MU-X นะลูกค้า เดี๋ยวจะได้รู้เลยครับว่าเช็คออปชันต่างๆนะครับ ที่เขาให้กันมานะครับ ลูกค้าดูจากคลิปเต็มจากนี้ได้เลยนะ ว่าออปชันนะครับ ถูกใจตัวไหนมากกว่ากันนะลูกค้านะ สวยๆแบบนี้นะ หัวน็อตเดิมๆลูกค้า ขออภัยนะครับนะเห็นไหมครับ หัวน็อตนะครับ mark โรงงานอยู่ครบลูกค้า สภาพสวยๆเลยใครที่มองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับนะ เป็นไงบ้างครับ สภาพสำหรับ MU-X นะลูกค้านะ ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวนะครับเรามาดูภายนอกของตัว Fortuner สองจุดแปด Legender กันบ้างนะครับผมนะ ถ้าใครอยากดูความเปรียบเทียบนะลูกค้ากดดูให้เต็มนะ แล้วผมจะสลับกันไปสลับกันมานะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้ดูอย่างสบายใจและชัดเจน เดี๋ยวนะครับ เราไปดูในส่วนของรอบคันภายนอกกันบ้างสำหรับ Fortuner Legender นะครับลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับตัดมานะครับที่ Toyota Fortuner นะลูกค้า สองจุดแปด Legender นะคะ Sigma โฟร์ ปี ยี่สิบ เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นเจ็ดพัน ลูกค้าและที่สำคัญราคานะครับเบาๆนะฮะหนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท และที่สำคัญมือเดียวป้ายแดงลูกค้าลูกค้าคนเก่าซื้อสดมานะครับคันนี้รถบ้านมือเดียวนะครับรถนายฝรั่งนะพูดตรงๆเลยนะครับรายละเอียดตัวรถนะลูกค้านะ อันนี้ป้ายทะเบียนไม่ได้ให้นะครับ ถ้าป้ายทะเบียนจะเอาหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะครับนะ เพราะว่าป้ายทะเบียนมีราคานะครับนะคันนี้นะลูกค้าไฟหน้านะครับได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับสวยๆเลยพร้อมไฟตัดหมอกมาให้นะและเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับให้ถึง สอง จุดและนะครับมีกล้องด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับคันนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบนะครับโลโก้เป็นเรดาร์นะครับลูกค้าตัวรถนะครับมันสีขาวแบบนี้เลยแต่ภาพสวยๆเลยลูกค้าใครที่กำลังมองหาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับนะล้อแม็กนะครับปัดหน้าเงาแบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับ มาพร้อมยางดันลอปนะลูกค้านะ สวยๆเลยนะครับนะช่วงล่างนะครับ ไม่เหมือนเปลี่ยนโช้คมาด้วยนะลูกค้าเปลี่ยนสปริงมานะ ผมไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนมาหรือเปล่านะครับนะตอนนี้ก็ได้แม็กขอบ ยี่สิบ เช่นกันเลยลูกค้าสภาพสวยๆเลย แล้วก็จบมองข้างแบบพับไฟฟ้านะครับ ลูกค้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะและนะครับ มีกล้องสามร้อยหกสิบให้ด้วยนะครับมือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะลูกค้านะบิมบนไดด้านข้างมาให้แบบนี้เลยนะสีดำสวยๆเลย ด้านในนะครับนะได้เบาะหนังสีดำนะครับ ปีกเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับพร้อมปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะ ตัวหัวน็อตนะครับเดิมๆเลยลูกค้าไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขเลยนะครับ เม็ดอาร์คมๆนะครับ รถนะครับมือเดียวป้ายแดงเลยลูกค้าซื้อเงินสดมานะครับผมว่า multifunction นะลูกค้าพร้อม cruise control นะครับนะมาให้ครบเลยพร้อมเกียร์ paddle shift มาให้แบบนี้เลยลูกค้าเลขไมล์หกหมื่นเจ็ดพันโลเองนะครับจอกลาง touch screen มาให้ครบๆแบบนี้เลย นะครับนะเดี๋ยวผมจะพาดูไปเรื่อยๆนะลูกค้านะสลับสลับมาดูนะผมพาดูคร่าวๆก่อนนะครับนะแต่ว่า ดูไปเรื่อยๆนะครับผมจะพาดูแบบละเอียดยิบเลยลูกค้า นี่ครับสวยๆเลยนะฮะ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานลูกค้านี่แหละครับ ความสวยนะครับของรถเกรด A นะครับนะตัวหัวน็อตนะประตูไม่เคยแกะไม่เคยไขเลย นะครับ เป็นไงครับสวยๆเลยนะฮะสติ๊กเกอร์ลมยางอยู่ครบนะลูกค้า คันนี้ได้รับการดูแลจาก B-Quik เช่นกันนะครับรถปี ยี่สิบ แต่ลูกค้าเลขไมล์แค่ หกหมื่นเจ็ดพัน โลผมบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากนะเพราะว่ารถนะครับเป็นมือเดียวป้ายแดงแล้วก็เป็นรถของฝรั่งนั่นเองนะแต่ว่าชื่อครอบครองนะครับเป็นชื่อภรรยานะครับที่เป็นคนไทยนะครับข้างหลังนะครับได้เบาะหนังสีดำเช่นกันนะครับปีกสีขาวสวยๆเลย นะครับมีช่องชาร์จไฟให้ถึงสองช่องเหมือนกันนะครับนะแล้วก็เป็น เอ ซี ให้อีกหนึ่งช่องเลยนะครับแบบนี้เลย ตัวหัวน็อตนะครับเม็ดอาร์คประตูด้านหลังนะเดิมๆเลยลูกค้า นะครับ mark โรงงานยังอยู่เลย นะครับใครที่กำลังมองหาอยู่ผมเลยว่าไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับนะ เม็ดอาร์คเดิมๆลูกค้านะผมบอกแล้วว่าใหญ่ฟัดใหญ่นะครับรับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ สองคันนี้นะครับหากลูกค้านะซื้อไปตรวจจบพบเจอนะครับ ว่ามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับพร้อมแถมค่าเสียเวลาให้นะลูกค้านะและที่สำคัญนะครับเรารับประกันโครงสร้างเกรด A ไม่มีชนหนักนะลูกค้าแล้วก็สำหรับใครซื้อไฟแนนซ์นะครับรับประกันได้ว่าปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เงื่อนไขไฟแนนซ์นะครับเราต้องตรวจรถให้ทุกคันนะครับก่อนส่งไฟแนนซ์นะครับซึ่งนะครับผมจะมีตรวจให้สองที่นะครับก็คือหนึ่งนะครับ Glue Inspection นะครับสองนะครับ One Two Car Inspection นั่นเองนะครับที่ได้รับความไว้วางใจจากไฟแนนซ์นะครับผมนะที่ผลตัวเขานะครับมีประสิทธิภาพนะด้านหลังนะครับนะได้สปอยเลอร์ด้านบนนะครับพร้อมไฟเบียดดวงที่สามนะครีบฉลามสีเดียวกับตัวรถและที่สำคัญคันนี้หลังคาดำ black top ด้วยลูกค้าคาดเอวสีดำนะครับนะมาพร้อมกล้องถอยหลังจากโรงงานนะฮะเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ถึงห้าจุดเลยแล้ว สองจุดแปด Legender นะครับนะ Sigma Four นะมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าลูกค้า สภาพสวยๆเลย นะครับ ใครมองหาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับเบาะสามแถวนะลูกค้านะสวยๆเลยนะครับด้านหลังมีถาดท้ายมาให้ด้วยนะครับนะ ตัวหัวน็อตนะครับลูกค้าเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับนะตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะครับคมๆแบบนี้เลย ใครที่กำลังมองหาตัวหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขเลยนะครับนะ ใครกำลังมองหา บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับนะ สินค้าต่างๆนะครับสวยๆเลยนะสติกเกอร์นะครับด้านหลังอยู่ครบให้คันนี้มี kick sensor ให้ด้วยนะลูกค้านะ เป็นไงครับกันหนีบด้วยนะครับฝาท้ายทั้งสองรุ่นเลยเป็นกันหนีบหมดเลยนะครับผมนะแต่ว่าในตัวของ Fortuner นะครับ Legender ตัวนี้นะสามารถ kick sensor ได้นะครับนะ สภาพสวยๆเลยใครที่กำลังมองหาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะลูกค้า นะครับ ภายในนะฮะ สวยๆเลย นะครับตัวโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆจากโรงงาน แบบนี้เลยนะครับ รถประตู เม็ดอาร์คนะครับ สภาพสวยๆเลยใครที่มองหาอยู่ผมบอกเลยว่า ไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับสำหรับสองคันนี้นะลูกค้าแล้วแต่ชอบเลย นะครับ หัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไข นะครับ คันนี้ได้พรม สาม ดี มาด้วยนะลูกค้านะ สภาพสวยๆเลยนะครับ ขออภัยนะครับในบางจุดนะครับลูกค้าที่อาอาจจะมีแสงย้อนเข้ามาบ้างนะครับนะเพราะว่าพื้นที่ที่บริษัทผมมีจำกัดนั่นเองนะครับนะเรากำลังจะขยายนะลูกค้านะ นะสำหรับใครที่สนใจนะครับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด Legender Sigma โฟร์ คันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบ ลูกค้าเลขไมล์ หกหมื่นเจ็ดพัน โลราคาเพียงแค่หนึ่งล้านห้า หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้า เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่มา สองหมื่นหนึ่งถึงสองหมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะครับผมนะอ่ะเป็นไงบ้างครับรอบคันแต่ละคันลูกค้าสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของนะครับด้านในของแต่ละคันนะลูกค้าว่าด้านในแต่ละคันนะครับสภาพเป็นยังไงกันบ้างและมีออปชั่นอะไรให้ลูกค้าบ้างเดี๋ยวเราไปดูด้านในของแต่ละคันกันเลยครับผม อ่าเป็นไงครับออปชั่นด้านในลูกค้านะครับคันนี้นะฮะสำหรับ MU-X เลขมาอยู่ เก้าหมื่นห้าพัน โลลูกค้าหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลตรงกลางเหมือนกันนะฮะสามารถบอกในส่วนของรัดเข็มขัดได้ด้วยนะแล้วก็หน้าปัดนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะพวงมาลัยแบบสามก้านนะลูกค้านะ นะครับเป็นตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมกับ multifunction นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ cruise control มีให้นะฮะ lane keep มีให้แล้วก็ paddle shift มีให้เหมือนกันเลยกับ Fortuner เลยนะครับด้านบนนะครับแผงอ่าคอนโซลด้านหน้าได้สีดำนะลูกค้าตรงนี้ครับมันจะออกทองทองนะลูกค้าถ้าดูจริงๆนะครับนะแต่ว่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้ทองขนาดนั้นนะฮะช่องเก็บของมีให้นะครับช่องใส่ซีดีจะซ่อนอยู่ในนี้นะลูกค้านะ เป็นไงฮะนี่คือความต่างของสองรุ่นนะครับนะแล้วก็นะครับมีที่วางแก้วให้ตรงนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลย นะฝั่งคนขับนะฮะ แล้วก็ฝั่งข้างคนขับนะฮะ ออปชั่นล้นๆเลยนะฮะจอกลางทัชสกรีนนะลูกค้านะ แบบนี้เลยนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับไม่มีในส่วนของนะฮะกล้องสามร้อยหกสิบมาให้นะลูกค้านะจะมีแค่เซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้เท่านั้นเองนะครับผมนะแต่นะครับสิ่งที่มันเพิ่มเข้ามาแต่ผมว่ามันก็ไม่ต่างกันนะครับนะคันนี้นะครับมีในส่วนของ Navigator มาให้ในตัวนะครับนะ เป็นไงบ้างครับนะฮะสวยๆแบบนี้เลย นะครับนะแล้วแต่คนชอบนะแล้วแต่ออปชันของแต่ละคนนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าเจ้าตัวในส่วนของนะครับ Fortuner นะครับเขา Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับ อันนี้คือความต่างกันราคาที่เพิ่มมานะครับ Air Auto นะฮะลูกค้าแยกซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบตรงนี้มากนะครับ เหมือนซุปเปอร์คาร์มากเลยนะครับพอเขาใช้เป็นกดขึ้น นะครับแต่กดลง อันนี้ผมเคยอธิบายตั้งแต่คลิปที่แล้วนะผมชอบตรงนี้มากเลยนะเป็นพิเศษเลย มาพร้อมเกียร์ออโต้นะครับผมนะเจ็ด speed นะลูกค้านะ แล้วก็มีในปุ่มของ blind spot มาให้นะฮะแล้วก็ auto start stop นะครับนะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าแล้ว auto brake hold แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะครับ ไม่ใช่ขับสี่ full time นะ สามารถปรับเป็นขับสองได้เหมือนกับ Fortuner เลยนะครับ มีที่วางแก้วให้ถึงสองใบเลยนะครับผมนะ แล้วก็ช่องเก็บของตรงนี้ให้นะครับผมนะ สวยๆเลยนะครับ ใครที่มองหาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยนะ แล้วก็กระจกมองหลังนะครับตัดแสงอัตโนมัตินะลูกค้านะ มีที่เก็บไว้ด้านบนให้เหมือนกันนะครับนะ ไฟส่องสว่างนะฮะอันนี้เป็นสีส้มนะครับนะ แต่ถ้าเป็น Fortuner จะเป็นสีขาวนะครับนะสติ๊กเกอร์ Airbag อยู่ครบนะฮะ แล้วก็ทั้งด้านนอกและด้านในแต่ว่าอันนี้นะครับไฟด้านหน้ามีให้นะครับในส่วนของกระจกอ่าม่านบังแดดด้านหน้าแต่ว่าเขาจะซ่อนไว้ด้านในนะครับ แต่ Fortuner เขาจะอยู่บนนี้เลยนะครับนะ ไฟนะครับขอโทษทีครับ นะครับอ่าอันนี้นะครับไฟไม่ติดจะทำการแก้ไขให้แล้วก็ตัวนี้น่าจะมีปัญหาเดี๋ยวทำการแก้ไขให้ไม่ใช่ปัญหาลูกค้ารถนะครับ มือสองมีตำหนิอยู่แล้วนะ อยู่ที่ว่าเราจะเก็บงานลูกค้าให้ได้ดีแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับนะกับสภาพภายในลูกค้านะเลขไมล์เก้าหมื่นห้าพันโลเท่านั้นเองนะครับผมนะ สภาพสวยๆเลยนะครับนะ ภายในนะฮะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ แต่ตรงนี้มันจะเป็นออกน้ำตาลทองๆนิดนึงนะลูกค้านะ แต่ว่ามันไม่ทองขนาดนั้นนะครับนะ แล้วแต่การดีไซน์เลยนะครับนะ กับราคาที่ต่างกันอยู่ประมาณ สองแสนนิดๆนะครับเกือบสองแสนนะกลมๆเลยนะครับนะ ประมาณแสนห้านะครับออปชั่นที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ภายในที่ต่างกัน ด้านหลังนะครับนะ ก็มีช่องชาร์จไฟให้เหมือนกันเลย เอ ซี เหมือนกันนะหนึ่งช่องเหมือนกันแล้วก็ ยู เอส บี ให้หนึ่งช่องเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับ ปรับอุณหภูมิแอร์ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้แสดงผลแบบดิจิตอลเหมือน Fortuner นะครับ แล้วก็มีแอร์ให้นะครับ แอร์ราวให้นะครับ สี่ดอกนะครับ สวยๆเลยนะฮะเป็นไงบ้างครับลูกค้ากับนะครับ ภายในทั้งสองรุ่นนะฮะและออปชั่นของทั้งสองรุ่นเลย นะครับนะ เปรียบเทียบกันได้ง่าย ๆ เลยลูกค้า นะครับ ราคาต่างกันอยู่ประมาณล้านสองกับล้าน เกือบเกือบล้านเกือบแสนห้าราคาที่ต่างกันนะครับด้านหลังมีไฟส่องสว่างให้นะครับ มีช่องชาร์จไฟนะครับ ให้แบบนี้อีกหนึ่งอันเลยนะนี่คือชาร์จจากด้านหลังไปถึงด้านหน้านะลูกค้า สภาพสวยๆเลยนะครับนะแต่ว่าอันนี้เขาไม่มีอ่า ถาดท้ายมาให้นะ เหมือนกับ Fortuner นะครับ สภาพสวยๆเลย ใครที่มองหาอยู่นะฮะไม่ควรพลาดนะครับ แล้วก็นะครับออปชั่นนะครับที่ต่างกันนะครับ กับออปชั่นที่แต่ละรุ่นได้เนี่ย ลูกค้ารอดูได้เลยว่า เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวนะครับ ผมจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องของเจ้าสองคันนี้นะลูกค้าว่าห้องเครื่องของเจ้าสองคันนี้ครับ สภาพเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ ห้องเครื่องนะครับ แต่ละคัน มีเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอ่า มีความ เป็นยังไงบ้างกับเลขไมล์นะครับที่ ขับไปแล้วนะครับนะสภาพสวยๆเลย นะเดี๋ยวเราไปดูสภาพห้องเครื่องของแต่ละคันกันครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพห้องเครื่องของเจ้า MU-X กันก่อนนะลูกค้าคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับหรือ สามพัน ซีซี นะครับ ดี ดี ไอ ของ Isuzu นะครับที่ผมบอกเลยว่าอึดถึกทนนะและได้รับความนิยมไปทั่วโลกนะลูกค้าในกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับเพราะว่าเครื่องเขานะเร็ว แรงและอึดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับรายละเอียดห้องเครื่องกันเลยนะลูกค้านะฝาครอบเครื่องนะครับจากโรงงานอยู่ครบลูกค้าไม่มีรอยขีดข่วนนะครับฝาเติมน้ำมันเครื่องอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับในส่วนของฝากระโปรงนะครับด้านบนนะครับลูกค้าไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขเลยนะครับผมนะทางด้านบนและด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับตัวนะครับ หัวน็อตนะครับตัวคานด้านข้างนะครับ เดิมๆเลยลูกค้า นะครับร่องรูต่างๆนะครับคมๆจากโรงงานเลยนะครับนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ดูคานด้านหน้าได้เลยนะครับ ผมให้ดูแบบช้าๆเลยลูกค้าตัวหัวน็อต ต่างๆครับมอก อยู่ครบนะครับเพจต่างๆนะครับหัวน็อตไม่แกะไม่ไขสักตัวเลยลูกค้า ผมบอกเลยนะฮะ เราถึงกล้ารับประกันโครงสร้างนะ ครับหัวน็อตด้านบนนั่นไม่ได้แกะเลยนะครับนะแล้วก็เรามาดูรายละเอียดอื่นต่อนะครับตัวกล่องฟิวส์นะครับไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับแบตเตอรี่นะครับหน้าของ จี เอส นะครับลูกใหญ่นะแล้วก็ที่สำคัญนะครับแบตเตอรี่เราจะทำการเช็คให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับถ้าต่ำกว่าค่ามาตรฐานเราจะเปลี่ยนให้ทันทีนะครับนะ อ่าแล้วแผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับไม่แตกไม่ร้าวลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับนะ นะพัดลมด้านหน้านะครับลูกค้าเดิมๆเลยนะครับ mark จากโรงงานยังอยู่เลยลูกค้าดูได้เลยนะครับ ครับ mark จากโรงงานอยู่เลยไม่เคยแกะนะครับนะตัวเติมน้ำก็ไม่เคยแกะเลยนะครับหัวน็อตนะครับ mark จากโรงงานอยู่ครบแบบนี้เลยลูกค้านะครับเห็นไหมครับสติ๊กเกอร์นะครับ บาร์โค้ดนะครับสติ๊กเกอร์ฝาเติมน้ำนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์นะครับที่พัดลมด้านหน้านะลูกค้านะ อยู่ครบพร้อม mark จากโรงงานเลยนะครับตัวกรองอากาศนะครับฝานะไม่มีมีรอยขีดข่วนเล็กน้อยนะลูกค้าตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับนะแต่ว่าตัวสายนะครับนะ ไม่ mark จากโรงงานอยู่ครบนะตัวรัดท่อนะครับ mark จากโรงงานอยู่ครบ เอ บี เอส นะครับนะตัวสายไฟไม่มีฉีกขาดเลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับตัวนะครับห้องเครื่องด้านหลังนะครับนะตัวสายไฟต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งแท่นเครื่องยนต์นะลูกค้า mark จากโรงงานอยู่ครบเลยแล้วก็หัวน็อตนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับไม่มีคราบน้ำมันเยอะไม่อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับตัวท่อยางนะครับสายถักนะครับลูกค้า mark จากโรงงานอยู่ครบแบบนี้เลย นะครับหัวน็อตนะครับ mark จากโรงงานอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับ เป็นไงฮะสภาพผมบอกเลยว่า MU-X อะผมบอกเลยว่าผมสู้นะครับทุกเต็นท์เลยนะที่ย่านมีนบุรีนะ สำหรับ MU-X เนี่ยผมบอกเลยว่าสภาพนี่แบบกริบๆมากเลยนะเพราะว่าเครื่องเขาอึดถึกทนอยู่แล้วลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยขับอย่างเดียวนะครับนะ เป็นไงบ้างครับ mark จากโรงงานอยู่ครบๆเลยลูกค้า ผมบอกเลยว่านะครับ สายไฟนะครับ ลูกค้า อยู่นะครับในท่อขดนะครับ อยู่ในสายถัก และก็อยู่ในเทปพันสายไฟเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย เห็นไหมครับ ตัวสวิตช์ต่างๆนะครับ ลูกค้า mark จากโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้เลย นะฮะ หัวน็อตนะครับ mark จากโรงงานอยู่ครบ สายพานนะครับ ไม่มีลุ่ยไม่มีขาดนะลูกค้านะ ตัวคานด้านหน้านะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ แผงจิ้งหรีดด้านบนนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ไม่หักไม่งอนะครับนะด้านบนนะครับ แผงกันความร้อนนะครับ อยู่ครบนะลูกค้านะ พร้อมนะครับสติกเกอร์จากโรงงานนะครับ อยู่ครบๆแบบนี้เลย แล้วก็หัวน็อตนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยไขเลยนะครับนะ เมนอาร์คจากโรงงานแบบนี้เลย สวยๆเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหา Isuzu MU-X เขาบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะสำหรับ MU-X คันนี้นะครับนะสามจุดศูนย์ Ultimate ขับสี่ปีเป็ดเลขไมล์เก้าหมื่นนะครับ ราคาหนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพันบาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนสองหมื่นเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูครับในส่วนของห้องเครื่องเจ้าคู่แข่งคอบ้านะครับ ในส่วนของ Fortuner หน้า Legender สองจุดแปด เดี๋ยวเราไปดูกันครับมาในส่วนของห้องเครื่องเจ้า Fortuner กันบ้างนะครับลูกค้า คันนี้นะครับได้เครื่องยนต์นะครับขนาด สองจุดแปด นะครับหรือ สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับของ Toyota นะครับที่ใช้ใน Toyota Revo Toyota Fortuner และ Toyota Innova นะครับนะที่สำคัญนะไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเยอะครับสำหรับเครื่องยนต์ Toyota อึดถึกทนเช่นกันลูกค้านะ อ่านะครับเพราะว่าเขาได้รับความนิยมไปทั่วโลกเช่นกันเลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับนะฝาครอบเครื่องอยู่ครบลูกค้าไม่มีรอยขีดข่วนนะครับตาโตโยต้าอยู่ครบนะ ฝาเติมน้ำมันเครื่องอยู่ครบนะ ตัวล็อกฝา ครอบเครื่องอยู่ครบทั้งสองตัวนะครับ ตัวน็อตไม่มีหลุดลุ่ยเลยนะครับนะ ฝากระโปรงด้านบนนะครับ ไม่มีแตะไม่มีการแกะการไขทั้งด้านบนและด้านล่างเลยลูกค้านะ ปั๊มนะครับโตโยต้าอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับ ผมนะคานประกบข้างนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวเลยไม่หักไม่งอด้วยนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับ ลูกค้า ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับ ในส่วนของรูกลมๆนะครับรูวงรีรูสี่เหลี่ยมนะครับ คมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะฮะหัวน็อตนะครับคานด้านหน้านะลูกค้า เดิมๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะใครหาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดแน่นอนนะฮะ สภาพสวยๆเลยนะครับ ประกบข้างนะครับ ในส่วนของนะครับน็อตฝากระโปรงบนนะ น็อตฝากระโปรงล่างไม่เคยแกะไม่เคยไขเลย นะครับและที่สำคัญนะลูกค้านะ ปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะครับ และก็นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านต่างๆของด้านในห้องเครื่องกันบ้างนะ เอ บี เอส นะครับอยู่ครบนะลูกค้านะ mark จากโรงงานยังอยู่เลยนะครับนะและที่สำคัญตัวสายไฟนะครับ ไม่มีฉีกขาดเลยนะครับนะไม่มีร่องรอยของหนูหรือสัตว์เข้าไปกัดเลยนะครับ ตัวกล่องนะครับกออากาศนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเลยลูกค้านะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับพัดลมด้านหน้านะครับเดิมๆนะครับ สวยๆเลย นะเลขไมล์หกหมื่นเจ็ดพันลูกค้าไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับสติ๊กเกอร์ คิว อาร์ Code จากโรงงานอยู่ครบนะฮะ ตัว mark นะครับจากโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้เลยสติ๊กเกอร์จุดต่างๆอยู่ครบเลยนะครับลูกค้านะ ตัวสายไฟนะครับอยู่ในส่วนของสายขดนะครับนะ สายท่อแอร์นะฮะและก็ในส่วนของสายถักนะครับ แล้วก็ห้องเครื่องด้านล่างนะครับนะแล้วก็ตัวห้องเครื่องต่างๆนะครับไม่มีคราบเยิ้มน้ำมันใดๆทั้งสิ้นเลยลูกค้ารถอายุงานห้าปีนะ แต่ว่า เลขไมล์ใช้น้อยมากนะครับนะ สายไฟต่างๆนะครับนะ mark จากโรงงานแท่นเครื่องลูกค้าสายถักนะครับท่อแอร์ต่างๆนะครับ สายไฟครับอยู่ใน ที่เดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับนะแล้วก็ mark จากโรงงานยังอยู่ครบๆเลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับนะ เบ้าโช้คด้านบนนะครับนะเหลี่ยมคมสันต่างๆ อยู่ครบๆแบบนี้เลยลูกค้านะฮะสภาพนะครับนะ เทปพันสายไฟจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับและส่วนของตัวกล่องฟิวส์นะครับ ไม่มีร่องรอยของการขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนะและนะครับแบตเตอรี่นะครับได้แบตเตอรี่เจียลูกใหญ่แบบนี้เลยนะครับก่อนรับรถนะครับ เราจะทำการเช็คค่าแบตเตอรี่ให้ในลูกค้าถ้าค่าต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ เราจะเปลี่ยนให้ทันที แต่ถ้าค่าไม่ต่ำกว่าเกณฑ์นะก็จะได้ลูกนี้ไปแต่ว่าเราต้องดูอายุการใช้งานอยู่ดีนะครับนะเพื่อให้ลูกค้าใช้ได้อย่างสบายใจนะฮะและไม่ต้องไปกินข้าวลิงกลางอากาศนั่นเองนะและที่สำคัญนะครับ ผมมี warranty นะครับของทั้งสองคันนี้ให้นะครับสองปี สองหมื่นโลลูกค้านะเอาไปใช้ได้อย่างสบายๆและก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีเต็มๆพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวในวันรับรถให้ลูกค้าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับรอบต่อไปลูกค้าจะได้เปลี่ยนอย่างสบายใจนะฮะและจะได้รู้กำหนดเปลี่ยนด้วยนะครับอ่าด้านบนนะครับ สายการความร้อนอยู่ครบนะลูกค้าเรือตามการใช้งานตามปกตินะสติกเกอร์ด้านบนอยู่ครบนะครับนะเม็ดอาร์คนะครับจากโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้เลยลูกค้า สภาพสวยๆเลยนะฮะใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับเป็นไงบ้างครับลูกค้ากับสภาพห้องเครื่องนะครับของ Fortuner สองจุดแปด Legender เลขไมล์หกหมื่น กับสภาพห้องเครื่องนะครับ Isuzu MU-X สามจุดศูนย์ Ultimate ที่ เป็นในส่วนของตัวท็อปขับสี่เหมือนกันเลยนะครับที่ถึงบอกเลยว่าใหญ่ชนใหญ่นั่นเองนะ เป็นไงบ้างครับสภาพห้องเครื่องกับเลขไมล์นะครับสมเหตุสมผลไหมครับผมลูกค้า มาครับสุดท้ายนี้ครับเป็นไงบ้างครับลูกค้า ผมเปรียบเทียบให้ดูเลยระหว่างพี่ใหญ่ของสองค่ายนะครับ ที่ได้รับความนิยมนะครับในบ้านเรามากที่สุดนะครับ ลูกค้าและก็ในต่างประเทศเช่นกันนะสำหรับคันดำของผมนะเป็น Isuzu MU-X นะลูกค้า สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ปี ยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เก้าหมื่นห้าพัน โลลูกค้า ราคา หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ถึง สองหมื่น นะครับ ส่วนคันขาวนะครับเป็น สองจุดแปด นะครับ Legender นะครับ Sigma โฟร์ หลังคาดำ Black Top นะลูกค้าปี ยี่สิบ เลขไมล์หกหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ มากับราคาค่าตัวเป็นแค่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ถึง สองหมื่นสองพัน ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับผมนะ แล้วก็ที่สำคัญนะลูกค้านะผมมี warranty เครื่องเกียร์ให้ สอง ปี สองหมื่น โลนะครับพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับนะและบริการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้มันต่อวันรับรถแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ไร้ความกังวลในการใช้งานแน่นอนนะครับ ลูกค้านะ เป็นยังไงกันบ้างครับลูกค้ากับนะครับ สิ่งที่ต่างกันและออปชันที่ต่างกันของ สอง แบรนด์หลักของบ้านเรานะลูกค้าและที่สำคัญนะออปชันนะครับหรือรายละเอียดต่างๆนะผมพาลูกค้านะครับ ดูครบทุกจุดเลยนะครับนะ ซึ่งนะครับไม่มีการเอาเปรียบไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามนะลูกค้านะ ไม่มีการเอาเปรียบแบรนด์ไหนเลยนะครับนะเราให้ดูแบบละเอียดทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งสองคันเลยนะทั้งสองหนุ่มหล่อของวันนี้เลยนะครับนะ ถึงนะครับถึงบอกเลยนะว่าเป็นนะใหญ่ชนใหญ่นะลูกค้านะ ครับ นึกว่าหนังชนหลงกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ อ่านะครับสวยๆเลยนะฮะสำหรับนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ผมได้ที่ช่องทางติดต่อด้านล่างที่ผมทิ้งเอาไว้ได้เลยนะลูกค้านะและนะครับ โทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ นะครับเซลล์เบอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถ add เบิ้ลเขียวจากเบอร์นี้ได้เช่นกันนะครับ ลูกค้านะ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ผมมี warranty ให้นะครับนะ เครื่องเกียร์ให้ สอง ปี สองหมื่น โลนะครับผมนะ พร้อมในการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับ และเป็นถ่ายของเหลวให้วันรับรถนะครับ ซื้อไฟแนนซ์นะครับ ผมมีบริการตรวจรถให้จากบริษัทกรู Inspection นะครับนะ หรือวันทุคา Inspection นะ แล้วแต่รอบดิวนะครับนะ สบายใจได้นะครับ หรือนะครับอยากเอามาตรวจเองนะครับ หรืออยากพาคนที่คุณไว้ใจมาตรวจนะครับ ไม่รู้พี่จะจ้างมาเท่าไหร่นะครับ ผมอ่ะซื้อเป็นโปรแกรมไว้นะครับหนึ่งร้อยคันนะครับ ตกคันละเจ็ดร้อยนะพี่นะ พี่จ้างมา ห้าพัน พี่จ่ายลูกค้าไป ห้าพัน จ่ายคนดูไป ห้าพัน เลย และอีกเจ็ดร้อยนะครับ ผมออกให้แล้วผมทำคืนให้พี่เองนะครับนะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมเซอร์เบิร์นะครับ ฝากกดไลค์นะครับลูกค้ากดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆและนำรถดีๆ แบบนี้มานำเสนอลูกค้านะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยนะครับ ผมมีคลิปให้ดูทุกวันนะครับ ลูกค้าเวลาเที่ยงตรง ลูกค้าสามารถกระดิ่งเอาไว้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญ จะพยายาม เอารถดีๆนะครับ แล้วก็รถที่แบบ ลูกค้าต้องการนะครับ มานำเสนอให้ลูกค้าทุกคลิปเลยนะครับ ผมนะ เป็นยังไงบ้างครับกับใหญ่ฟัดใหญ่นะครับไปเปรียบเทียบกันเองลูกค้าว่าชอบแบบไหนแล้วก็ ไหวที่ราคาเท่าไหร่นะครับนะสำหรับวันนี้ผมเซลเบิร์นต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ